ต้นภูพานเฮครับ บ้านผมนะ หนึ่งต้นนะครับ ก็เป็นกำไร ออกดอกออกผลนะครับ นี่ ภูพานเฮนะ ราก ลอยดินนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ นี่ ก็ กำลังจะสุกงอมนะครับ ความหวังของเกษตรกรนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ทั่วโลกนะครับ ต้น เรียกว่าต้นภูพาน ภูพานเฮนะครับ เป็นลูกที่ หา รับประทานนะครับ ถ้าได้ยากนะครับ ถ้าไม่ใช่ ฟาร์มนะครับ ก็สูงประมาณ เกือบ สิบเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลำต้นนะครับ ก็จะเป็น หยักๆแบบนี้นะครับ นะก็เป็นขั้นเป็นขั้นแบบนี้นะครับ โอเคครับผม ครับสำหรับหวังสำหรับเกษตรกรครับ